วันนี้นะคะทางศูนย์ได้มีโอกาสจัดงาน ชื่อในส่วนของโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการศึกษา แฟชั่นและไมซ์นะคะ เพื่อที่จะเวิร์กช็อปให้ความรู้ให้กับผู้ประกอบการ นักเรียนนักศึกษาและบุคคลที่สนใจทั่วไปนะคะ ที่สนใจทางด้านแฟชั่นไมซ์แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ วันนี้มีสิทธิประโยชน์ก็คือเรื่องของทุนการไปศึกษาต่อที่ประเทศอิตาลี เพราะว่าเราได้ร่วมมือกับ DP Education นะคะ สถาบันให้คำแนะนำเรื่องการศึกษาต่อประเทศอิตาลีชั้นนำนะคะ โดยมีสถาบันชื่อโนมุสนะคะ มารังโกนีแล้วก็นาบาซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำทางด้านทัศนศิลป์ แฟชั่น สิ่งทอ การออกแบบรวมถึงการจัดการธุรกิจสินค้าระดับหรูหราด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้บูรณาการกิจกรรมทั้งเรื่องของแฟชั่นไมซ์แล้วก็การศึกษาเข้าด้วยกัน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายที่มาเข้าร่วมรับฟังในวันนี้นะคะ สามารถถอดบทเรียนแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่นน้องๆ นักเรียนนักศึกษาก็จะสามารถได้รับความรู้นะคะที่วิทยากรบรรยาย รวมถึงโอกาสในการที่จะได้ไปศึกษาต่ออิตาลีแบบที่ได้รับทุนการศึกษาด้วยนะคะ ส่วนท่านผู้ประกอบการเองนะคะ วันนี้เรามีผู้ประกอบการด้านผ้าท้องถิ่นเนี่ยมาเข้าร่วมโครงการนะคะ ท่านก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการยกระดับการเจาะกลุ่มเป้าหมายในกลุ่มที่เป็นกลุ่มพรีเมียมนะคะ กลุ่มสินค้าที่ท่านจะยกระดับสินค้าตัวเองอย่างไร ขายอย่างไรโดยเอาไมซ์นะคะ เรื่องของงานแสดงสินค้าเนี่ยไปเป็นเครื่องมือค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะ จะได้รับประโยชน์จากการมาอบรมในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
งานส่งเสริมการจัดประชุมนิทรรศการนะคะ องค์การมหาชนนะคะ หรือ TCEB นะคะ เราก็เป็นหน่วยงานภาครัฐที่ส่งเสริมสนับสนุนนะคะ การประชุมสัมมนาแล้วก็งานแสดงสินค้า ในวันนี้นะคะก็ TCEB มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนะคะขอนแก่น Silk City นะคะ ในการที่จะช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการ แล้วก็สนับสนุนผู้จัดงานแสดงสินค้านะคะ เรามีโครงการที่อยากจะบ่มเพาะผู้ประกอบการนะคะ เพื่อยกระดับสินค้าและบริการนะคะ แล้วก็ เตรียมจัดงานแสดงสินค้านะคะ ร่วมกับจังหวัดขอนแก่นนะคะ ในงานของขอนแก่น Exhibition นะคะ Exhibition 2524 นะคะ ในช่วงเดือนธันวา เราก็จะจัดเป็นลักษณะของการเจรจาธุรกิจนะคะ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย มีการเชิญผู้ ซื้อจากต่างชาตินะคะเข้ามา Business Matching ด้วย โครงการต่างๆ TCEB ก็ มีส่วนของงบประมาณ และก็ตัวสนับสนุนอื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะหวังว่า ในการที่จะใช้ ไมซ์ เป็นแพลตฟอร์มนะคะเพื่อยกระดับสินค้าและบริการด้านอุตสาหกรรมผ้านะคะแล้วก็ ไหมของขอนแก่นในระดับเวทีโลกให้ได้ค่ะ
การพัฒนาสินค้าที่เป็น local นะคะก็คือสินค้าที่เป็นพื้นบ้านของเรานะคะให้ยกระดับสู่ความหรูหราและส่งต่อระดับ global นะคะนั่นก็คือเป็นที่ต้องการสำหรับนานาชาติ สิ่งสำคัญเลยค่ะว่าเราจะต้องดูว่าสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเรามีความพรีเมียมหรือเปล่านะคะแล้วก็มีความประณีตนะคะซึ่งเรียกได้ว่าสินค้าของเราที่ทำด้วยมือด้วยใจของเราทุกคนเนี่ยมีความพิเศษสุดอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อยกระดับให้สู่ระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวนะคะที่มาที่ไปหรือความประณีตความอ่อนช้อยหรือแม้แต่ระยะเวลาที่จะต้องใช้ในการผลิตสินค้านั้นๆแต่ละชนิดรวมถึงแหล่งวัตถุดิบนะคะต้องบอกว่าสำคัญมากๆในทุกกระบวนการทุกขั้นตอนในการเดินทางเลยค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นองค์ประกอบมวลรวมทั้งหมดค่ะที่จะยกระดับสินค้าของทุกๆท่านให้เข้าสู่ระดับนานาชาตินะคะ
นี้เราก็ได้มาเยือนมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็รับคำเชิญของทางคณาจารย์ เพื่อที่จะมาปรึกษาหารือกันว่าในอนาคตเราจะร่วมมือกันในการสนับสนุนนิสิตนักศึกษาหรือนักออกแบบในภูมิภาคอีสานหรือมหาลัยขอนแก่นในเรื่องของทุนการศึกษา เพื่อจะไปคัดเลือกคนที่เก่งๆนักออกแบบที่เก่งๆ เพื่อจะไปเรียนต่อที่อิตาลีหรือที่ลอนดอนหรือที่ปารีสในสถาบันของที่ DP Education ดูแลอยู่ค่ะ แล้วก็ในอนาคตเราอาจจะมีมุมมองอาจจะที่จะให้ทุนการศึกษาด้วย เพื่อจะลดค่าเรียนสำหรับเด็กที่เก่งๆ เป็นทุนการศึกษาที่น่าสนใจมากค่ะ ก็จะมาดูกันแล้วอาจจะ sign MOU กันกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วดวงก็จะมาพูดในเรื่องของ การทำงานมุมมอง ทัศนคติของการพัฒนาเรื่อง craftsmanship ค่ะ และมุมมองที่จะทำยังไงให้พัฒนา craftsmanship ให้เป็นระดับ international ระดับสากล ให้มี taste ระดับต่างชาติ การพัฒนาผ้าไหมไทยหรือแม้กระทั่งมัดหมี่ทำยังไงให้เป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ แล้วก็ให้ไป การมุมมองที่จะทำไงให้มันไปไกลถึงระดับโลกอะค่ะ โดยผ่านประสบการณ์ที่ดวงทำงานเป็นกรรมการตัดสิน Fashion Designer Contest อะไรมาต่างๆหลายปีให้กับรัฐบาลไทยรวมไปถึงการพัฒนาระดับ region ในการพัฒนาเรื่อง Fashion Designer Award ในตอนที่ดวงเป็นบรรณาธิการบริหารของนิตยสาร Harper's Bazaar ด้วยค่ะ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาบรรยายพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของDP Education คือตัวแทนสถาบัน เป็นตัวแทนสถาบันโรงเรียนสอนด้านแฟชั่นศิลปะและการออกแบบจากอิตาลี ซึ่งเราจะดูแล 3 สถาบันนะครับ ก็จะมีสถาบัน Istituto Marangoni ซึ่งมีชื่อเสียงมากทางด้านแฟชั่นนะครับ สถาบันที่ 2 ก็ชื่อ Domus Academy ซึ่ง มีชื่อเสียงมากๆทางด้าน ออกแบบสถาปัตยกรรมสถาบันนาบ้าเนี่ยตอนนี้เป็นโรงเรียนสอนด้านศิลปกรรมอันดับหนึ่งของอิตาลีแล้วครับก็ จะได้มีโอกาสมาให้ข้อมูลกับ นักเรียนน้องๆนักศึกษาของม.ขอนแก่นนะครับเผื่อจะได้ต่อยอดโดยเฉพาะอย่างพวกสมมุติใครเป็นดีไซเนอร์ของ ดีไซเนอร์เรื่อง textile ผ้าสิ่งทออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีต่อยอดไปถึงระดับปริญญาโทเลยไปเรียนที่อิตาลีซึ่งอิตาลีเองก็เป็นเมืองแห่ง สิ่งทอเหมือนกันนะครับแน่นอนแล้วก็ออกแบบแฟชั่นด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในสาขาเขาเรียกว่า fashion business นะครับบางคนอาจจะมีผ้าอยู่ในมือ อยากจะ เปิดร้านอยากจะทำธุรกิจอย่างมีคณะที่อิตาลีเนี่ยเขาก็จะมีหลักสูตรป.โทด้าน Fashion and Luxury Brand Management ทำยังไงให้สินค้าผ้าที่เราทำมือถักทอมาด้วยมือเนี่ยก้าวไปเป็น สินค้า Luxury นะครับอันนี้มันก็น่าสนใจสำหรับน้องๆที่ผมเองก็มีประสบการณ์ในการแนะนำในเรื่องของการต่อยอดการเรียนใช่ไหมครับว่า สมมุติเขาอยากเรียนต่อทางด้านไหนเป็นผู้ประกอบการหรือว่าเป็นดีไซเนอร์ต่อเลยหรือเราเพราะเรามีทั้งเป็นแฟชั่นดีไซน์และ textile design ด้วยนะฮะ
จริงๆผมเป็นคนขอนแก่นนะครับ ก็ได้ยินชื่อไมซ์ถ้าในนามคนขอนแก่นก็คิดว่าไมซ์เนี่ยมันน่าจะเป็นกิจกรรมที่เป็นการจัดประชุมเพื่อส่งเสริมให้มีการพัฒนา whatever ผลิตภัณฑ์ product หรืออะไรที่เป็นของท้องถิ่นเข้าไป เป็นเวทีให้ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นสามารถยกระดับ หรือว่ารวมตัวคือสามารถสร้างมาตรฐานตัวเองได้ แล้วมีโอกาสเป็นเวทีให้ มาแสดงสินค้าในตั้งแต่รวมตัวกันก่อน แล้วก็ประชุมระดับจังหวัดภูมิภาค แล้วก็ยังมีการพูดถึง TCEB มีแผนการประชุมนานาชาติไปได้ด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะในฐานะที่ผมเป็นขอนแก่น แล้วก็เมื่อกี้ได้ฟัง TCEB ว่าจริง TCEB เขาได้เริ่มหลายอย่างนะ ตั้งแต่ทางการแพทย์เอาตำราแพทย์มา สังคายนาไปปิฎกแล้วก็สร้างวัฒนธรรมของอีสาน แล้วก็นี้พอมาเน้นเรื่องผ้าไหม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของขอนแก่นเนี่ยก็น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายที่ตรงนี้แล้วก็ยังมี การที่จะออกไปสู่อะไรนะ trading ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก
พอได้รับทราบข่าวของโครงการนี้ค่ะ ก็ดีใจมากเลยเพราะว่าตนเองทำการค้าระหว่างประเทศอยู่แล้วอะค่ะ ภายในโครงการนี้ที่ตนเองสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันต่อเนื่องทั้งธุรกิจการท่องเที่ยว แล้วก็การประชุม การสัมมนา แล้วก็มีเรื่องของการค้าระหว่างประเทศด้วย ตนเองก็เลยหนึ่งวันจบมาเลยค่ะ ที่เข้าร่วมฟังครั้งนี้ค่ะ ก็มีแผนเรื่องของการที่ว่าเราเปิดบ้านเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปอยู่แล้ว ก็อาจจะมาแนะนำตนเองให้ทางโครงการได้รู้จักว่าเราคือใคร แล้วก็ทำธุรกิจอะไร แล้วก็ไปต่อเนื่องเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ หรือก็ว่ากิจกรรมเรื่องถ้ามีการประชุมหรือว่า exhibition การออกบูธอย่างเงี้ย ก็เราทำการค้าระหว่างประเทศอยู่แล้ว แต่มาเปิดตัวในขอนแก่นเราก็ทำให้คนขอนแก่นได้รู้จักเรามากๆยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
เรามาอบรมอย่างนี้ค่ะ เราได้เอาความรู้ไปต่อยอดกับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
ไมซ์ขอนแก่น